สวัสดี FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ สำหรับคลิปนี้จะมาแสดงความยินดีกับเด็กน้อยคนเก่ง เก่งมากค่ะ ความสามารถสุดยอดมาก เด็กน้อยจากจังหวัดกาญจนบุรี น้องต้นข้าวสุปรียา ร้องเพลงตั้งแต่อายุ 6 ขวบ จนปัจจุบันอายุ 12 ปี กว่าจะมาถึงวันนี้ มันไม่ง่ายเลยสำหรับเด็กอายุแค่ 12 ปี ที่ต้องเลี้ยงตัวเองกับคุณย่า2คนย่าหลาน แต่เด็กน้อยคนนี้มีเสียงเป็นทุนให้ตัวเองได้ก้าวต่อไปเพื่ออนาคตของตัวเองให้ถึงที่สุด มีลุ้นกันต่อกับแชมป์ตัวน้อยที่มีอายุน้อยที่สุดแห่งดวลเพลงชิงทุน แต่วันนี้วันที่ 9 พฤษภาคม 2568 น้องต้นข้าวสุปรียาได้ขึ้นแท่นแชมป์ 26 สมัย ดวลเพลงชิงทุน หมุนวงล้อเงินชัยโยสะสมเงินทุนไปทั้งสิ้น 720,000 บาท แชมป์ตัวน้อยขอสู้ต่อเพื่อเป้าหมายใหม่ สร้างบ้านให้คุณย่าพร้อมรอลุ้นกันต่อ เพื่อส่งกำลังใจให้น้องต้นข้าว นั่งหน้าจอรอชมรอเชียร์เด็กน้อยคนเก่งยอดกตัญญูคนนี้กันต่อนะคะ ในรายการดวลเพลงชิงทุน วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็น ช่องวัน 31 อย่าลืมอย่าพลาด สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอให้พ่อๆแม่ๆแฟนคลับ มีความสุขกับการชมน้องต้นข้าวกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ